นะครับสวัสดีครับแหมโอ้โหนี่เราอ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีมองกล้องหน่อยครับมองเฮียอะไรอยู่
อ่ะ อ๋ออ๋อ แหมสวัสดีครับวันนี้เราแดกฮาวันพฤหัสเรากลับมาพบกันอีกครั้งหลังจากหายไปประมาณสี่ห้าเดือน
อ่า เป็นเฮียอะไร
เรียกว่า
เอ้า
อ้าวเรียกว่าผู้ชมคงคิดถึงกันมากๆแน่นอนวันนี้
อ่าเมนูเป็นไง
ว่ากันถึงเรื่องเมนูนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมีแขกรับเชิญก่อน
อ่าใช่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 คือตอนนี้ เทอมใหม่สิ่งใหม่ๆเข้ามาครับ
อื ม
เมื่อเทอมที่แล้วท่านผู้ชมคงคิดว่าพวกเราจะมีแต่ตัวผู้ในรายการ มีแต่ผู้ชายไม่มีความสนุกเลย
เหงาเฮี้ย
ไม่ควรมาให้
ไม่ไม่เป็นอีกไม่เป็นอีกต่อไปแล้วครับ
ๆแนะนำคนคนไหนคนก่อน
เรามีแขกรับเชิญพิเศษมาวันนี้สองคนครับ
โอ้โหนี่ระดับไหนเงี้ย
เป็นผู้หญิงฮะ
โอ้โหระดับไหน
ตอนนี้แฟนๆรายการผู้ชายมันตบมือใหญ่เลยผู้อื่นๆแล้ว
อ่า
การแนะนำตัวครับแนะนำตัวให้หน่อยแนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อยครับอ่า
ก็ขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์ตบมือให้ค่ะ
โอ้โหเต็มหน้าเต็มกล้องเลยวะ
ก็วันนี้
อ่า
ดีใจมากที่เป็นเกียรติได้ได้ได้มากินกับข้าวแสนอร่อยขนาดนี้
เมื่อกี้เมื่อกี้ เมื่อกี้มึงบอกให้แนะนำตัวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แนะนำตัว
อ๋อค่ะชื่อแอนค่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งห่วงเรื่องกินนะอย่าเพิ่งห่วงเรื่องกินนะเอาแนะนำตัว
ชื่อบิวค่ะ
อ่าแล้ววันนี้ทำนำนำอะไรมาที่งานวันนี้บ้างครับ
ได้ว่า
อ๋อเป็นผัดไทยอภิมหาผัดไทยแล้วกัน
ต้องต้องต้องดูว่าแปลไทยเปล่าซูมครับซูมครับ
อือหือ
ซูมค่ะซูม
อร่อยที่หนึ่งในโลก
อือ
ซูมครับซูมครับ
ค่ะ
หือไม่เหมือนใครที่ไหน
หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
อันนี้ผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมชิมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอ้ผมผมเป็นคนตัดสินอยู่แล้วเรื่องเรื่องอาหารเรื่องอาหารผมเป็นคนตัดสินอยู่แล้ว
ไม่เหมือนใครที่ไหน อ่า อ่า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  ลองกันเลยครับ
นะฮะนะฮะท่านผู้ชมตามนะท่านผู้ชมตามนะฮะ
สุดยอดค่ะสุดยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องใช้สมาธิใช้สมาธิอย่า โอ้โหมีการกระเดือกน้ำตามเต็มเต็มที่ ดูหน้าคนทำ
นี่ก็เกินไปเกินไป
ดูหน้าคนทำดูหน้าคนทำ
อร่อยครับท่านผู้ชมผมยืนยันครับผมยืนยันนี่คือผัดไทยที่หาไม่ได้ที่ไหนแล้วในซานฟราน
ครับ จริงเหรอวะ
จริง
โอเค
ต้องบ้านเลขที่สองสี่ศูนย์เจ็ด Third Street เท่านั้น
ไม่ใช่เขาทำจากบ้านอื่นมา
อ๋อโอเคครับ
อ่าแล้วเมนูที่เหลือ
นี่อันนี้ก็เป็นเห็ด
เห็ดปี
โอ้
ดำปี
อ๋อเห็ดเห็ดอร่อยอร่อยนะ
อร่อยกว่าครั้งที่แล้วนะ
เฮ้ยอร่อยนะอร่อยนะโอเคอ่ะ
ตกลงครั้งที่แล้วกูทำจำไม่ได้ใช่ไหม
กูจำไม่ได้เลยอันนี้เห็ดเอ่อคลุกกับอ่าอ่าซอสสูตรพิเศษ
เชี่ยซีอิ๊วหวานธรรมดา
อ่า
ตอนทำมึงไม่ดูเลย
กูไม่รู้ อันนี้ครับเป็น
และอันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้คือเขาเรียกว่าเมนูที่เหมือนจะเป็นผัดพริกเผา
แล้วมันเป็นอะไรอ่ะ
กูยังไม่รู้เลยเนี่ย
แล้วรสชาติเป็นไงเฮ้ยชิมแล้วทำหน้าตาบอกท่านผู้ชมด้วย
รสชาติ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับชิมชิมชิมครับชิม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 แหมโห
ชิมแต่น้ำเลยเหรอวะชิมแต่น้ำเลยเหรอ
ยังไม่กิน
ยังยัง
โคสโคสสิ เมื่อกี้เพิ่งปล่อยมุกครับคนนั้นเพิ่งปล่อยมุกครับ
มันเป็นแบบว่ามันอยู่ต่างประเทศมันก็สไตล์แบบฝรั่งกินน่ะรสชาติแบบ
อืมอืมใช่
นะ
คือนี้มันเป็นฟิวชั่นของโคตรฟิวชั่น
ทำไมมึงต้องทำหน้าเครียดขนาดนั้นวะ
อืมไม่กำลังคิดอยู่ว่ามันจะเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยแม่งแย่ว่ะเฮ้ยคนนี้เนี่ยคนนี้
อยากให้ดูหน้าตาเชื่อน่าเชื่อถือไง
คุณวุฒิกวนอูมาแล้วหลังจากที่ครั้ง
มีกล้องส่วนตัว
มีกล้องส่วนตัว
เอากล้องส่วนตัวมาเองค่ะ
เฮ้ยลองชิมชิมหน่อยชิมหน่อยอยากอยากรู้ว่าความรู้สึกเป็นไงความรู้สึกเป็นไงกับกับ
ขอบคุณขอบคุณ
กินแล้วกินแล้ว
อาหารจานนี้ เป็นไงบ้าง ก็ดี โอ้โห แม่งน้ำเสียงห่อเหี่ยวสัตว์
คุณ วันนี้ท่านท่านผู้ชมคงจำได้จากอ่าอะไรนะคลิปคลิปที่อ่าใช่ใช่ใช่ท่านผู้ชมคง
คลิปเจ็ดวัน อ่า เจ็ดนี้อีกนาน
จำหน้าเขาได้อ่า
หลังจากที่ครองตำแหน่งแชมป์มา
อืม
เฮ้ยนี่มันกระดูกนี่ เออ
มันไม่ได้หั่นกระดูกไอ้เหี้ย
ก็กูหั่นใส่ลงไปกูอยากกินอ่ะ
เฮ้ยมึงทำตามใจคนกินหน่อยเดี๋ยวเฮ้ย
ไอ้เหี้ยพิธีกรได้พูดปิดเบรก
ก็เดี๋ยวพวกเราขอไป ไปทานอาหารกันให้หมดก่อนนะครับมันอร่อยเป็นจุดๆจริงๆนะครับเพราะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งมาพบกันใหม่อ่า
อ่า นะครับ
นะครับแหมเรามาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะฮะครับ
ติดครับ เอากล้องอยู่ไหนครับกล้อง
อย่ายกกล้องขึ้นมาสู้
ตามธรรมเนียมตามธรรมเนียมตามธรรมเนียม ตามธรรมเนียมอะไรจะตบท้าย
กูอายว่ะ
เฮ้ย
อะไรครับ
ตามธรรมเนียม
เป็นเหมือนทุกครั้งนะฮะที่เราจะอ่ากล้องซูมเข้าไปที่เราจะจัดการปิดท้ายมื้ออาหาร
ลูกขยันมากเลยอ่ะ
สุดอร่อยกันด้วยแพนเค้ก
ตกลงเมื่อกี้คุณกินข้าวกี่จาน
กับวิปครีมที่เยอะมากๆ
อ่าเมื่อกี้คุณอ้นกินข้าวกี่จานครับ กูไม่รู้
แดกเอาแดกเอาไอ้เหี้ย
เป็นหม้อค่ะกินเป็นหม้อกินเป็นหม้อ
แหมผมว่า ผมเหนื่อยไงผมเป็น
วัยกำลังวัยกำลังโต
ผมเป็นพิธีกรผมก็ต้องทำงานเยอะ
คนมันเตี้ยต้องกินให้เยอะ
ไม่เกี่ยวเลยไอ้เหี้ย
ตกลง request มื้อหน้าเอาอะไร
มื้อหน้านะฮะ อะไรก็ได้ กูแดกหมดอะ
อะไรก็ได้ที่กูจะทำใช่ป่ะ
กูแดกหมดอะ
ฟัวกา
ดูมัน request
ไฮโซจริงไฮโซจริง
เป็ดตับเป็ด
อ๋อแล้วงั้นต้องไปเรียกคนดำๆมาดำตบ
ถามถามถามแขกรับเชิญพิเศษว่าเวลรู้สึกไงบ้างกับอ่า อ่ารายการแดกฮาวันพฤหัสในวันนี้ครับ
แดกหาวันพฤหัสนี้เหรอ
ครับสามารถสามารถคุณแอนคุณแอนฮะคุณแอนคุณแอนฮะคุณแอน
คงไม่มาแล้ว
อ๋อไม่
ครับประสบการณ์ครั้งนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
อ๋ออย่าให้พูดเลยค่ะรู้สึกลำบากใจเดี๋ยวจะ
ทุกสุข สนุกสนานอะไรฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดมากแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ได้มาอีกอะไรเงี้ยจะกินแล้วค่ะ
คือจะกินบ้างงั้นเหรอคือจะกินบ้างงั้นเถอะ
อ่ะปิดปิด
อ่ะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวถามแขกรับเชิญคุณดิวหน่อยอ่า
อ่า
อร่อยค่ะอร่อย
เป็นไงบ้าง
แต่ถ้าพิธีกรพูดน้อยกว่านี้ก็คงอร่อยกว่านี้ค่ะ
อื
พี่ทอพี่ทอเกี่ยวอะไรกัน
ม มีประโยคไหนที่มันไม่กัดบ้างวะไอเนี่ย
เออ
มีสีหน้าด้วย
อ่ะจบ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 
เฮ้ยฮีด้ากูทำไมเนี่ย
ลิเวอร์ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลเก่งที่สุดลิเวอร์
โอ้โห
พูลเก่งที่สุด
โค้ชโค้ชเขาหน่อยโค้ชเขาหน่อย
ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูล
ตอเลสสวยมาก
ล่าสุดลิเวอร์พูลแข่งเจอใครไป
ไม่ได้ดูไม่มีทีวี
เขาก็รอเรารอคอมคอมแคสอยู่ครับ
ยังไม่มีทีวีโอ้คนบ้านนอกเลยคนเรา
โอ้โห
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
โอ้โห
ไปไปพอแล้วพอแล้ว
ครับครับครับ